อาการล่าสุดเอ้ ชุติมาหลังหน้ามืด หัวฟาดพื้นห้องน้ำ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตกอกตกใจ และต่างก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยทีเดียวสำหรับเอ้ ชุติมา ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังหน้ามืด วูบล้ม ศีรษะฟาดกับชักโครกในห้องน้ำ อาการเบื้องต้นทำการ ซี ที สแกนสมอง แล้วไม่พบเลือดในสมอง ส่วนหัวและหน้าที่กระแทก เดี๋ยวหมอศัลยกรรมจะมาเช็คอีกที คลื่นหัวใจก็ปกติ ตอนนี้รอผลเลือดอยู่ เจ้าตัวบอกว่าดีที่ไม่เป็นอะไรในห้องน้ำ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเพียงอาการบวมที่เกิดจากแรงกระแทก ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากพักผ่อนน้อยเป็นเวลานาน ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพบรรดาเพื่อนๆคนสนิท ไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงขอบเตียง พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอบคุณนะเพื่อนรัก ทั้งน้องต้อมและดา และอีกหลายคนที่มาเยี่ยมเอวันนี้ เดี๋ยวเราก็หายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ และยังโพสต์อัปเดตอาการล่าสุดอีกว่า หลายคนถามว่าเอเป็นอะไร คือเอวูบในห้องน้ำค่ะ ล้มลงมาหัวฟาดชักโครก แล้วก็ลงมาฟาดพื้นนิ่งไปแป๊บหนึ่ง พอดีลูกบุญธรรมอยู่ด้วย ถือว่าโชคดี ก็เลยพามาแอดมิทที่โรงพยาบาลนวเวชค่ะ ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณภาพจากคุณเอชุติมาและแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ